ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ยี่สิบสอง
แปด
ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เก้ามาเรื่อยๆเลย มาให้ได้ร้อยให้ได้ร้อยให้ได้หนึ่งร้อยตอน
เวลาโดยประมาณสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีครับอุณหภูมิตอนกลางวัน
เอาเอามามาไปเรื่อยๆสิบเอ็ด
สามสิบห้าองศาเซลเซียสครับ ซ้อมมวยไทยครับ
สอง
ห้ายก
สาม
ยก
สี่
สี่นาทีครับสองนาทีครับ
ห้าเอาให้พัก
ยกที่หนึ่ง
อันนี้มันนี่อย่าไปขวางกล้องเขา
ห้าแล้วสลับอีกด้านหนึ่ง
มาเลยมามาเลย ไปจ้า สิบ อย่าพี่ไว้นะ ยี่สี่ ยี่ห้ายี่หก ยี่เจ็ด ยี่แปดยี่เก้าสามสิบมามาไปเวลาเดินจะลด ยี่สิบเก้ายี่สิบแปดแล้วนะยี่สิบเจ็ด
มาขามาย่อไม่
ยี่สิบหกลดยี่สิบห้า
เป็นไร
ยี่สิบสี่
ใจ
เอาเป็นห้าหนึ่งเอ็ดสามสองสามสามสามสี่ ห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ มาลดลดเวลาลดเวลาเดิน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 
ข้อเขาข้อเขา
สี่ สอง สี่สามสี่สี่ไม่ต้องหมุนสี่ห้า
ห้า ขาหน้า ใช่แล้วน้องยกมือ
ห้าสิบอ่ะห้าสิบพอ
ไต่เท้าไต่ขึ้นมาไต่เท้าขึ้นมา
มา speed มา ไม่ใครพัก
สี่
เอาได้ได้ได้มามา
เอออย่าให้น้องหนักมาก
ไปกินเยอะนะเดี๋ยวมันจุก จึ๊บเดียวพอ จึ๊บเดียว
โอชินโอชินเล่นอะไรเพิ่มบ้างหรือยังลูกน้องอย่าเล่นเท่าเดิมนะน้องต้องเพิ่มทุกวันนะ ซิทอัพวิดพื้นดึงข้อสี่ห้าขึ้นมานะน้องต้องเพิ่มทุกวันนะดึงข้อยัง สาม ห้าแล้วสลับอีกด้าน
สี่สิบ สองสามสี่ห้า เข้าไหวนะสี่สิบ แปดเก้า ไปครบแล้วนะ
ดับ
สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ใช่ค่ะ ซ้าย
แปดเก้าสิบหนึ่ง
ขวา ดับ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
สี่
ต่อไปคือ
ปล่อยปล่อย
โปรตีนสูงมหาศาล
ได้ได้ได้
ในงานเรา
ได้
เอามา
ห้า
ไม่เอาไม่เดี๋ยวแบ่งให้พี่
เอาเอาเอาไปแบ่ง
เก้าสิบ
โอ้โห กระสอบนี่ใส่อะไรอะ
เหลือครึ่งหลัง
ปูนนะใส่ปูนเข้าไปใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ทราย
ไม่ใช่ทราย
เหรอ
อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะไอ้ยางรถอ่ะ
โอ้เหรอ ยางรถเหรอ
อัดอัดแน่นไหมคะ
มันมันแข็งกว่านะนะ มันเหมือนทรายกับปูนเลยครับ
ไม่มีปูนไม่มีทรายค่ะ เพราะว่ากระสอบมันขาด
ครับ โอ้ยาง โอ้ย โอ้ย